คุณหมอคะคุณหมอ การใช้ NAD ช่วยในการชะลอวัย มีผลข้างเคียงอะไรบ้างคะ
หมอหามาด้วยกัน สี่ ข้อ ข้อที่ หนึ่ง เราต้องระวังการให้ในผู้ป่วยมะเร็ง เพราะว่าเวลาที่เซลล์มะเร็งได้ NAD เข้าไปเนี่ย เซลล์มะเร็งเนี่ยจะกระตุ้นการสร้าง พี ดี แอล วัน ขึ้นมา แล้วเมื่อเซลล์ภูมิคุ้มกันหรือว่า T เซลล์เราเนี่ยมาจับ พี ดี แอล วัน แล้วเนี่ยจะทำให้ T เซลล์ของเราเนาะเสื่อมสภาพไป เพราะฉะนั้นเนี่ยในคนไข้มะเร็งที่จะให้ NAD ต้องให้ร่วมกับยา anti พี ดี แอล วัน หรืออยู่ในความดูแลของแพทย์ ข้อที่ สอง ด้วยการที่โมเลกุล NAD มีโมเลกุลของวิตามิน บี สาม วิตามิน บี สาม สามารถทำให้เกิดไข้ต่ำๆแล้วก็อ่อนเพลียได้ในวันแรกที่ให้ ถ้าเกิดสมมติว่าใครมีไข้สูง หรือว่ามียาวนานเกินกว่า หนึ่ง วัน ต้องกลับไปพบแพทย์แล้ว ข้อที่ สาม NAD เนี่ยจะมีการขโมยหมู่เมทิลของร่างกาย สิ่งที่จะเกิดคือเกิดเรื่องของการมี chest compression chest compression คืออะไร คือการที่รู้สึกว่ามีใจสั่นมีแน่นหน้าอก ถ้ายิ่งให้เร็วๆ อาการจะยิ่งเยอะ ข้อที่สี่เนาะของการขโมยหมู่เมทิลเนี่ยสิ่งที่ตามมาเนี่ยก็คือเรื่องของการที่จะทำให้เกิดมีโฮโมซิสเตอีนสูงขึ้น ซึ่งโฮโมซิสเตอีนที่สูงเนี่ยทำให้เพิ่มความเสี่ยงในการเกิดเรื่องของหลอดเลือดสมองได้ การป้องกันในการขโมยหมู่เมทิลหรือว่าการทำให้โฮโมซิสเตอีนสูงเนี่ยในสูตรของ NAD ควรจะต้องมีใส่สิ่งที่ช่วยแจกหมู่เมทิลกลับคืนให้ร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นบีเทน วิตามิน บี หก เมทิลเตตระไฮโดรโฟเลตหรือว่าเมทิลโคบาลามีน ควรจะผสมสิ่งเหล่านี้อยู่ในสูตร ก็จะป้องกันผลแทรกซ้อนต่างๆของ NAD ที่จะไปช่วยชะลอวัยได้นะครับผม